สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณยิ้มจะพาทำสบู่เหลวไว้สำหรับอาบน้ำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ตัวแรกคือผงข้นหรือเกลือของเรานั่นเอง ตัวนี้คือผงทำฟองค่ะ น้ำผึ้งหวาน ขมิ้นชัน กรดมะนาวค่ะ และอีกตัวสำคัญนะคะ คือหัวเชื้อสบู่เหลว หรือเจลสำหรับอาบน้ำนั่นเอง ตัวขยายฟองค่ะ กลีเซอรีนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเทหัวเชื้อสบู่เหลวของเราลงในภาชนะที่เราจะกวนค่ะ คุณยิ้มใส่ในภาชนะที่เป็นขวดโหลเลยนะคะ เพราะว่าทำเสร็จก็จะเก็บไว้เลย เวลาใช้ค่อยแบ่งใช้ค่ะ แล้วก็จะได้ให้ทุกคนมองเห็นด้วยว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง ขั้นแรกใส่เจลลงไปเลยค่ะ เจลอาบน้ำนะคะ หรือหัวเชื้อสบู่เหลวค่ะ ต่อไปใส่ผงฟองค่ะ กรดมะนาวค่ะ ตัวปรับความเป็นกรดเบสนะคะ ตัวนี้ ใช้สำหรับปรับความเป็นกรดเบสของสบู่เหลวของเราค่ะ ตัวต่อไปตัวใส่สำหรับการขยายฟองค่ะ ตามลงไปด้วยกลีเซอรีนค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ไม่ให้ผิวหยาบกระด้างนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปค่ะ หรือเราเรียกว่าผงข้นนะคะ จะทำให้สบู่เหลวของเรามีความข้นขึ้นค่ะ เราก็ใส่ครบหมดทุกตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะคนทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อเนื้อครีมของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการเตรียมสมุนไพรที่จะใส่ลงไปค่ะ ปกติต้องเติมน้ำนะคะ แต่เราจะเติมน้ำสมุนไพรของเราลงไปค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผิวหนังเรามากที่สุดค่ะ สมุนไพรของเราได้แก่มะขามเปียก เราเพิ่งไปเก็บสดๆใต้ต้นมานะคะ ก็จะมีเปลือกติดเล็กน้อยค่ะ เมล็ดก็ยังไม่เอาออกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผงขมิ้นชันค่ะ ตัวนี้เราจะหลงไหลกลิ่นของเขามากนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งหอมๆหวานๆค่ะ จะทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำสมุนไพรกันค่ะ ง่ายๆนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้เป็นหม้อต้มของเรานะคะ ใส่มะขามลงไปค่ะ มะขามเราต้มทั้งเมล็ดเลยนะคะ ไม่มีเวลาแกะค่ะ เพิ่งไปเก็บมาใต้ต้น เปรี้ยวมากมะขามต้นนี้ ก็จะมีเปลือกติดออกมาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งนึกได้ว่าต้องใช้มะขามเปียก ต้องการมะขามเปียกอย่างแรง ก็เลยวิ่งไปเก็บค่ะ ต่อไปใส่ผงขมิ้นของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นต้มให้เดือดค่ะ จนกว่าเนื้อมะขามของเราจะหลุดออกมานะคะ วันนี้เราจะทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะ เป็นครีมอาบน้ำแบบเข้มข้นสามารถขัดผิวได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเป็นครีมอาบน้ำธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ หลังจากต้มสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาเศษต่างๆออกนะคะ ใช้ที่กรองกะทิค่ะเราจะเน้นๆเอาเนื้อของมะขามกับขมิ้นลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะ ที่เหลือนี้เราก็จะเทน้ำลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อล้างเอาเนื้อมะขามลงไปค่ะ เนื้อมะขามกับเนื้อขมิ้นนะคะสมุนไพรของเราก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เนื้อครีมอาบน้ำของเราได้ที่แล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะรับสมุนไพรเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองด้วยผ้าขาวบางอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเอาเศษฝุ่น เศษฝุ่นที่ไม่ต้องการออกนะคะ เพื่อมั่นใจว่าครีมอาบน้ำของเราสะอาดน่าใช้ค่ะ เราจะบีบเอาเนื้อขมิ้นและเนื้อมะขามให้ผ่านไปตรงนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เมื่อเราเติมสมุนไพรของเราลงไปในครีมอาบน้ำของเราแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ เนื้อสมุนไพรเข้มข้นมากค่ะ ค่อยๆคนใจเย็นๆค่ะ เพื่อให้เขาละลาย เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงข้นที่เหลือลงไปอีกนะคะ เอาไว้ปรับความข้นค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำผึ้งลงไปค่ะ ตัวนี้เราใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำหอมลงไปค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ เราใส่ลงไปหนึ่งขวดค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร ใส่กันเสียลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นจำนวนมาก ตัวนี้เราใส่สารกันเสียลงไปแล้วค่ะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนี้เราจะเติมน้ำลงไปเกือบเต็มนะคะ เพื่อให้ได้ครึ่งของสูตรค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เขาเจ็ดกิโลกรัม แต่ว่าเราทำแค่ สามกิโลกรัมค่ะ จึงเป็นสูตรครีมอาบน้ำที่เข้มข้น เราสามารถนำไปขยายสูตรได้ค่ะ เวลาเราจะนำไปใช้นะคะ พร้อมใช้แล้วค่ะ เราสามารถนำไปใช้ได้เลย แต่ใช้ในปริมาณน้อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเกิดฟองมาก แต่เวลาเรานำไปใช้จริงเราสามารถขยายสูตรได้ค่ะ คือแบ่งจากภาชนะที่เห็นนี้นะคะ ใส่ขวดแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป แล้วก็ทำให้เขาละลายเข้ากันค่ะ ก็เป็นการใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะ นี่นะคะ คือการแบ่งหัวเชื้อจาก ที่ครีมอาบน้ำเข้มข้นเมื่อกี้นะคะ เราแบ่งออกมาแล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ก็จะได้ครีมอาบน้ำที่พร้อมใช้งาน แบบนี้ค่ะ สำหรับการทำครีมอาบน้ำสมุนไพรของเราวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ